สวัสดีนะครับ ได้ของมาแล้วนะครับ ยี่ห้อ Vans นะครับ Vans กับรุ่น Classic Slip-on นะครับ แบบนี้ Slip on นะครับ แบบสวมเข้าไปเลยนะครับ คล้ายๆกับรุ่นที่ คุณแม่ผมเอามาจากอเมริกานะครับ จริงๆอ่ะผมจะอยากได้รุ่นเนี้ย แต่ว่าเขาหาไม่มีนะฮะ แล้วอันนี้เจอใน Shopee ก็เลยกดสั่งเลย แล้วก็มีส่วนลด ห้าร้อย หรือยังไงเนี่ยแหละ ก็เลยเลยแบบได้ส่วนลดก็เลยรีบเอา เพราะไซส์มันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ไซส์เนี่ยมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมสั่งพอดี พอดีกับไซส์ที่ผมเคยใส่เลยนะครับ มันเป็นเอ่อสี checkerboard นะครับ ก็คือ black and white นะครับ ตัดกันเป็นตารางเนี้ยนะครับ แบบอย่างนี้นะฮะ ก็ใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็
วันนี้เดี๋ยวฝนตก
พอดีเลย คนแก่ลงมานะครับ ต้องบอกให้เงียบเสียงก่อน
กินมะม่วง
ก็ใส่ได้นะครับ นี่
เดี๋ยวกินน้ำเย็นๆก่อนเดี๋ยวกินได้ทั้งคำสองคำก่อนพอข้าวกิน
สวยงามนะครับ สีเดียวกัน เพียงแต่ว่าข้างหลังคนละสีนะครับ
อร่อยอร่อย
อันนั้นสีแดงนะฮะ อันนั้นสีแดง แล้วก็พื้นไม่เหมือนกัน หมายถึงว่าด้านในไม่เหมือนกัน
มะม่วงบ้วนคงคงสัก
ไม่เหมือนกันคืออะไร ตัวนี้เห็นไหม
จะได้กินน้ำ
ตรงส้นมันจะสูงขึ้นมานะครับ เวลาใส่แล้วมันมันทรงตัวได้ดีนะครับ อืม มันไม่เหมือนอันนี้ อันนี้จะแบน
เย็น
นะครับ แล้วก็อันนี้ made in Philippines นะครับ อืม
กินน้ำเย็นๆ
มีตัดขอบดำนะ ส่วนอันนี้ไม่มี อันนี้ก็เป็นไปเปลือยขาวๆอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ไชน่านะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าเออมันความต่างกันอะไรมันยังไง แต่ว่าคิดว่ารองเท้ามันก็มี made in ต่างกันเนอะ ไม่ว่าจะเป็น Nike หรืออะไร หรือยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ หรือแม้กระทั่งกระเป๋าหลุยอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างกระเป๋าสตางค์ก็มี made in Spain แล้วก็เป็นกระเป๋าถือก็อาจจะมีฟรานซ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ก็เอามาให้ดูกันนะครับ แต่สีนี่เหมือนกันเดะ สีนี่เหมือนกันเดะนะฮะ สีตรงเนี้ย รุ่นเนี้ย อืม ก็ถือว่าราคาเบานะครับ ก็ใส่ก็คิดว่าน่าจะโอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ส่วนอื่นก็โอเคนะครับ พื้นก็เหมือนกันเลย พื้นนี่แบบเป๊ะๆเลย ชอบพื้นมากเลย มันมีเอ่ออะไรอ่ะ กระป๋องน้ำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ Hydro Flask เหรอ Hydro Flask หรืออะไรเนี่ยแหละ ที่ทำเป็นรุ่นของ เอ่อเขา X กับ Vans ทำเป็นรุ่นเดียว รุ่น รุ่น Vans สวยมากเลย แต่ว่าราคาสูง ก็คิดว่าไม่จำเป็นนะฮะ เพราะว่าโดนสั่งห้ามว่าห้าม ห้ามซื้อ โดนคุณแม่สั่งห้าม ห้ามซื้อขวดน้ำแล้ว บอกว่ามันเยอะแล้วมันก็ฟุ่มเฟือยไม่มีความจำเป็นไป เราก็คิดว่ามัน มัน
กินพอไอ้ต้นไม้ชุ่มชื้น
ก็อ่ะ ดูความขายกัน มีความคล้ายถือเป็นเซตเดียวกันแล้วกันนะครับ ก็เอามาให้ดูนะ สั้นๆ คลิปสั้นๆนะครับ มาใส่ให้ดูกัน อันเนี้ย มันใส่แล้วเดินดี เดินดีในแง่ที่ว่ามันไม่หลุด แต่ว่าการทรงตัวอันเนี้ย ดีกว่า เพราะส้นตรงเนี้ยมันสูง สูงกว่าอันนี้ อันเนี้ยแบน ถ้าคนชอบรองเท้าแบนอ่ะจะโอเค แต่ผมมีความรู้สึกเดินเดินแล้วไม่มีความรู้สึกว่าถ้า ถ้าตรงเนี้ยมันนูนขึ้นมาอีกหน่อยอ่ะจะจะดีมาก จะ work มาก ซึ่งว่าเราเอาเราก็หาอะไรไปไปลองได้นะฮะ ถ้าคนชอบ แต่ถ้าใครใส่รองเท้าแบนๆอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็ เลือกมาพอดีไซส์ เพราะว่า เวลา เวลาใส่มันก็จะไม่หลุดง่าย แล้วเวลาสมมติว่าเราขับรถอ่ะ พอเราเงยเท้าแบบเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอะไรอย่างเงี้ย เท้าเออเท้าเราอ่ะไม่ร่วงลงมาจาก คือเป็นเนื้อเดียวหมายถึงว่าประสาน เป็นเนื้อเดียวกับ หมายถึงว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับกับรองเท้า เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องแบบว่ารองเท้าหลุดเท้าหลุดลงมาแล้วแล้วมันมันมันสามารถสร้างเกิดอุบัติเหตุได้ ก็ คิดว่าโอเคนะครับคลิปสั้นๆนะครับ ถ่ายให้ดูเพราะเมื่อกี้มันมีเสียงสูดน้ำมูกเยอะไงอืมก็เดี๋ยวดูว่าอันนี้มีเสียงหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ โอเค ก็จบคลิปแล้วกันนะครับ กับ Vans รุ่น Slip On นะครับ ลาย Checkerboard นะครับ ขาวดำ ซึ่งรุ่นนี้มีแดงขาวด้วยนะ แต่ว่าผมผมว่ามันใส่กับเสื้อผ้ายาก แล้วผมว่ามันแดงขาวมัน มันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะ มันจะถ้ามันเป็นแดงดำเนี่ยคือมัน work แต่แดงขาวผมก็แล้วแต่แล้วกันแล้วแต่คนชอบ แต่ลายนี้คิดว่าสวยดีนะฮะ โอเค ขอจบคลิปนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ครับ บ๊ายบาย